สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการคำนวณหารายได้สุทธิในโปรแกรม Microsoft Excel กันครับ คลิกที่ช่องค่าจ้างครับ จากนั้นพิมพ์สูตรเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วตามด้วยวงเล็บ จากนั้นคลิกที่ช่องจำนวนชั่วโมงครับ กดเครื่องหมายดอกจันเพื่อคูณค่าแรงต่อชั่วโมง จากนั้นกด Enter นะครับ แล้วทำการคลิกที่จุดสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วดึงลงมาให้ครบทุกช่องนะครับ ก็จะได้เป็นเงินค่าจ้างครับ ต่อไปเป็นการหาโบนัส 5% นะครับ พิมพ์ที่ช่องสูตรนะครับ เท่ากับนะครับ จากนั้นตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ แล้วคลิกที่ช่องเงินค่าจ้างนะครับ คูณด้วยโบนัส 5% นะครับ ตามด้วยวงเล็บปิดแล้วกด Enter เราก็จะได้เงินโบนัส 5% นะครับ จากนั้นคลิกจุดสี่เหลี่ยมแล้วลากลงมาคลุมจนถึงอันสุดท้ายเราก็จะได้เงินโบนัสนะครับ ต่อไปคือช่องรายได้รวมนะครับ ใส่สูตรเครื่องหมายเท่ากับตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ คลิกที่ช่องเงินค่าจ้างนะครับ กดเครื่องหมายบวกที่ช่องเงินโบนัสนะครับ แล้วกด Enter จากนั้นคลุมลงมาด้านล่างสุด เราก็จะได้เงินรายได้รวมนะครับ ต่อไปเป็นการหาภาษี 7% ให้คลิกที่ช่องสูตรนะครับ เท่ากับตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ แล้วคลิกที่ช่องรายได้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายนะครับ คูณด้วย 7% นะครับ แล้วก็หาร 100 นะครับ แล้วตามด้วยวงเล็บปิดนะครับ ก็จะได้เงินภาษี 7% นะครับ แล้วลากคลุมลงมานะครับ ก็จะได้ภาษี 7% ทั้งหมดนะครับ ต่อไปเป็นช่องรายได้สุทธินะครับ ให้ใส่เครื่องหมายนะครับ เท่ากับนะครับ ตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ แล้วคลิกในช่องรายได้รวมนะครับ จากนั้นลบด้วยภาษี 7% ใส่วงเล็บปิด แล้วกด Enter นะครับ ก็จะได้รายได้สุทธิ จากนั้นคลุมดำลงมานะครับ ก็จะได้รายได้สุทธิทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้โปรแกรม Excel ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการทำงานและการเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ